นัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ ท่านผู้ฟัง สุราหรือว่าเหล้าเนี่ย เป็นสิ่งเสพติดมึนเมาที่สามารถวางจำหน่ายได้ตามท้องตลาดแล้วก็ร้านค้าทั่วไปโดยที่ไม่ผิดกฎหมายตำรวจก็ไม่จับ แต่กลับเป็นมิจฉาวนิชาคือการค้าขายที่ผิดธรรม แล้วก็ยังผิดศีลข้อที่ห้าของพระพุทธเจ้าด้วย พิษสงของสุราถึงแม้ว่าจะไม่รุนแรงปุ๊บปั๊บแบบยาบ้ายาไอยาอีเฮโรอีนก็ตาม แต่ก็ส่งผลเสียต่อผู้เสพดื่มและสังคมโดยรวมมากมาย ดังที่เห็นเป็นข่าวตามสื่อมวลชนทุกแขนงอยู่แทบทุกเมื่อเชื่อวัน เป็นต้นว่ากินเหล้าเมาหนักทะเลาะวิวาทฆ่ากันตายบ้างเมาแล้วมั่วเห็นผู้หญิงอื่นเป็นเมียตัวเองจนได้เรื่องบ้าง สารพัดคดีที่มีเหตุมาจากสุรา เพราะเหตุนี้ผู้รู้ทั้งหลายจึงให้นิยามเรียกขานเปรียบเปรยมันว่าสุราคือน้ำนรก อันหมายถึงน้ำที่ใครก็ตามถ้าลองได้ดื่มกินหรือว่าปล่อยให้ไหลล่วงผ่านลำคอลงไปแล้วจะเร่าร้อนมีเรื่องให้ทุกข์กายทุกข์ใจเหมือนอยู่ในขุมนรก อย่างเช่นเรื่องราวของลุงสม อดีตมนุษย์สุราหมายเลขหนึ่งของชุมชน ที่จะเล่าให้ฟังวันนี้ครับ ลุงสมเป็นลูกจ้างประจำของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดหนึ่ง ที่ early retire ออกมาก่อนจะเกษียณอายุงาน ประวัติชีวิตของแกตั้งแต่รุ่นหนุ่มจนกระทั่งเข้าสู่วัยชรา นับว่าโชกโชนมาทุกกระบวนสู้ จากลูกชายชาวนาฐานะยากจนจบการศึกษาชั้นป สี่ พลิกผันและนำพาตัวเองไต่เต้าสู่วงงานราชการรัฐวิสาหกิจ กระทั่งได้ดิบได้ดีมีฐานะการเงินการงานแล้วก็ครอบครัวที่มั่นคง เป็นที่เชิดหน้าชูตาในวงสังคมคนรู้จักทั่วไป นับว่าแกเป็นคนมีความสามารถมากคนหนึ่งทีเดียว แต่กลับมีอยู่เรื่องหนึ่งซึ่งเป็นประดุจจุดดำตราบาปหรือว่ามลทินชีวิต ที่ลุงสมไม่อาจจะขจัดทิ้งออกจากตัวได้เลยตั้งแต่หนุ่มจนแก่ก็คือ ลุงสมติดสุราอย่างหนัก ถึงระดับที่เรียกว่าแอลกอฮอลิซึมหรือว่าโรคพิษสุราเรื้อรัง ลุงสมขึ้นชื่อลือชามาตลอดว่าเป็นนักดื่มตัวยงจนใครต่อใครให้ฉายาแกว่าแกเป็นมนุษย์สุราหมายเลขหนึ่งของชุมชนแถบนี้ แต่เด็กๆชอบเรียกแกว่าตาสมขี้เมา หลังเลิกงานบางวันแล้วก็ทุกวันหยุดเสาร์อาทิตย์วันหยุดเทศกาลสำคัญ ที่ศาลาพักร้อนใต้ร่มมะขามเปรี้ยวหน้าบ้านของแกจะมีวงร่ำสุราของเจ้าของบ้านคือลุงสม กับเพื่อนร่วมงาน หรือว่าคนรู้จัก เกิดขึ้นชนิดไม่เคยว่างเว้นตลอดสามฤดู ผู้คนชาวบ้านใครๆต่างก็เห็นภาพที่ว่านี้จนชินชาและเป็นอยู่เป็นมาอย่างนี้ นานหลายปี วันไหนลุงสมมีธุระการงานติดพันวันนั้นแกจะดื่มพอหอมปากหอมคอ แต่ถ้าวันไหนเป็นวันว่างๆสบายๆหยุดงานติดต่อกันแล้วก็ บ้านใกล้เรือนเคียงก็เตรียมทำใจไว้เลยว่า วันนั้นทั้งวันหรือว่าคืนนั้นทั้งคืนละจะได้ยินแต่เสียงอ้อแออ้อแอเสียงเอะอะโวยวาย ผสมเสียงเพลงเสียงเคาะแก้วเคาะขวดของพวกขี้เมากล่อมหูจนกว่าวงจะแตกได้แยกย้ายกันกลับบ้านของตัวเอง แต่ลุงสมก็ยังมีนิสัยเสียอีกอย่างหนึ่งที่แก้ไม่ตกก็คือ หลังเลิกจากวงเหล้าไร้เงาเพื่อนฝูงแล้วทีไรแกก็มักจะหาเรื่องก่อกวนสมาชิกครอบครัวของแกเองหรือว่าลูกเมียอยู่เสมอ ทำให้พวกเขาไม่เป็นอันอยู่หลับนอนได้สุขสบายจนกว่าหัวหน้าครอบครัวหรือว่าลุงสมจะหายเมา เพราะฉะนั้นช่วงวิกฤตของครอบครัวนี้จึงเกิดขึ้นแทบทุกสัปดาห์ ให้เป็นที่เบื่อหน่ายเอือมระอาของคนในครอบครัวและเพื่อนบ้านใกล้เคียงเป็นอย่างยิ่ง ทุกครั้งที่มีปากเสียงทะเลาะวิวาทกันเหตุการณ์ก็มักจะจบลงที่ลุงสมโมโห อ่าทุบทำลายข้าวของแล้วก็พอส่างจากฤทธิ์เหล้าแกก็จะขนมันไปซ่อม ผู้หวังดีหลายคนพยายามเกลี้ยกล่อมชักชวนลุงสมให้เลิกเหล้า แต่ก็ไม่เป็นผลอะไรเพราะว่าแกมักจะประกาศให้ใครต่อใครรู้ทั่วกันเสมอว่า ไอ้ที่กูได้ดิบได้ดีมีงานมีเงินไม่อดอยากทุกวันนี้ ก็ได้มาเพราะเหล้าเนี่ยหรอวะ แล้วจะให้ข้าเนรคุณพระสุราท่านได้ยังไงฮะ ไอ้พวกไม่มีหัวคิดเออ ซึ่งมันก็คงเป็นจริงอย่างที่แกว่านั่นแหละ เพราะครั้งยังหนุ่มที่ลุงสมได้รับอนุเคราะห์บรรจุเข้าทำงานการไฟฟ้า เป็นเพราะแกชอบจะแบกขวดแบกไหสุราเข้าหาเจ้านายเป็นประจำ ประมาณว่ามอมเหล้าเอาตำแหน่งอะ แต่อย่างไรก็ตาม ผลของการดื่มสุราต่อเนื่องมานานปีนอกจากจะทำให้ครอบครัวไม่เป็นสุขแล้ว ยังทำให้สุขภาพร่างกายของแกย่ำแย่ลงด้วยในที่สุดแกก็ต้องทุกข์ทรมาน เพราะว่าป่วยเป็นโรคพิษสุราเรื้อรัง ภายหลังตัดสินใจเกษียณตัวเองออกจากงานที่ทำอยู่ ลุงสมได้รับเงินบำเหน็จล้านกว่าบาทมาใช้ในยามชรา ซึ่งแกก็แบ่งสรรปันส่วนเงินที่ได้มาให้ลูกเมียใช้จ่าย ทั้งเก็บเป็นเงินออมสำหรับวันข้างหน้า อีกส่วนลุงสมวางแผนเอาไว้ว่าแกจะใช้มันลงทุนทำการเกษตรผสมผสาน เพื่อยังชีพแบบพอเพียง แต่แล้วทุกอย่างที่ลุงสมวาดฝันมันก็กลับนับวันจะเลือนหาย เพราะว่าช่วงที่ออกมาอยู่บ้านใหม่ๆอันเป็นก้าวแรกของการใช้ชีวิตอิสระ และเตรียมลงมือทำสวนเกษตรนั้น แต่ละวันที่ผ่านเลยมันกลับกลายเป็นช่วงเวลาของการตั้งวงกงเหล้าของลุงสมและพรรคพวกคอทองแดงขาประจำเสียมากกว่า วันๆลุงสมกับพวกไม่สร้างการสร้างงานอะไร มีแต่ยกแก้วกรอกเหล้าเคี้ยวกับแกล้มแล้วก็คุยโม้สวนเสเฮฮา พอวงเลิกลุงสมมนุษย์สุราก็ออกลายอันธพาล ดุด่าอาละวาดลูกเมียข้าวของบ้านเรือนและเพื่อนบ้านให้เดือดร้อนนอนทุกข์กันไม่วายเว้น ท้ายที่สุดเมียและลูกๆก็ทนอยู่ด้วยต่อไปไม่ไหว พากันเก็บข้าวของหนีจากลุงสมไปทิ้งให้แกอยู่บ้านเพียงลำพัง และนับแต่นั้นเป็นต้นมาชีวิตลุงสมก็ถึงช่วงขาลง แกตกต่ำยามเฒ่าเพราะสุราตัวเดียว แต่อย่างไรก็ตามแม้ว่าลูกเมียจะตีจาก ชีวิตครอบครัวจะล่มสลายไปแล้ว ลุงสมก็ยังไม่รู้สึกสะท้านสะเทือน อยู่คนเดียวนี่แกยิ่งสนุกจ่ายเงินซื้อเหล้าเลี้ยงเพื่อนเพลิดเพลินสะดวกสบาย ไม่มีคนคอยว่ากล่าวห้ามปราม ไปไปมามาเงินออมก้อนใหญ่ที่สะสมไว้ในธนาคารเพื่อประทังชีพยามแก่ตัว ก็ถูกเบิกมาใช้อย่างสุรุ่ยสุร่ายจนหมดเกลี้ยงในเวลาเพียงไม่กี่เดือน ทีนี้พอเงินหมดเพื่อนฝูงก็หลบลี้หนีหายไปไม่ยอมคบหา ปล่อยตาสมขี้เมาว้าเหวอ้างว้างอยู่กับบ้านเพียงลำพัง ทรัพย์สินที่ยังเหลืออยู่ก็มีรถกระบะหนึ่งคัน บ้านหนึ่งหลัง พร้อมทั้งที่ดินมรดกของพ่อพอให้ได้มีที่ซุกหัวนอน อยู่ต่อมาเมื่อเงินขาดมือมือขาดเงิน แทบไม่เหลือทุกบาททุกสตางค์แล้ว ลุงสมก็จำเป็นต้องขายรถกระบะคู่ชีพ นำเงินมาซื้อกิน แต่แกก็ยังแบ่งเงินจากการขายรถส่วนหนึ่งไปซื้อสามล้อเครื่องมาขับเพื่อจะรับส่งคนโดยสาร เป็นการหา รายได้ประทังชีวิตแบบวันต่อวันด้วย ชีวิตขาลงในช่วงบั้นปลายที่ลุงสมเผชิญอยู่ ช่างเผ็ดแสบทรมานมันแตกต่างกันอย่างลิบลับกับอดีตที่เคยเป็นมา สมัยก่อนนี่มีงานมีเงินมีเกียรติศักดิ์ศรีมีลูกเมียครอบครัวอยู่กันพร้อมหน้า แต่หลังออกจากงานมาหลงเสพสุขในรสชาติชีวิตติดดีกรี สนุกสนานเฮฮาเต็มเหนียวได้เพียงพักเดียว ครอบครัวก็แตกฉานซ่านเซ็นเมียและลูกๆกลับหลบลี้หนีหน้าไม่ยอมติดต่อติดต่อก็ไม่ได้ตามหาก็ไม่เจอ และพอถึงคราวเงินหมด ไอ้พวกเพื่อนฝูงมวลมิตรร่วมวงสุรา ที่เคยพินอบพิเทาอย่างอุ่นหนาฝาคั่ง กอดคอชนแก้วข้ามวันข้ามคืนก็ต่างเลิกคบหาหันหลังให้ แถมเหยียบย่ำซ้ำเติมแกอีกสารพัดรูปแบบ ทีนี้ลุงสมเริ่มรู้สึกตัวสำนึกตัวขึ้นมาแล้ว ผู้เฒ่ารู้สึกเสียใจกับการก้าวย่างที่ผิดพลาด และแสนเสียดายคืนวันที่ผ่านมายังไงก็ตามกว่าที่จะได้สติรู้ตัวชีวิตตาแก่ขี้เมาวัยเกษียณคนนี้ก็แทบจะไม่เหลือความหมายอะไรแล้ว กระทั่งวันหนึ่งช่วงสายๆ ภายหลังจากที่ลุงสมขับสามล้อเครื่องออกจากบ้านไปรับผู้โดยสารในตัวอำเภอได้ไม่นาน ชาวบ้านร้านถิ่นผู้คนก็มีอันได้แตกตื่นวุ่นวายโกลาหลกันใหญ่ เพราะว่ามีเหตุอัคคีภัยเกิดขึ้นในชุมชน บ้านหลังที่ประสบเหตุก็คือบ้านลุงสมมนุษย์สุรานั่นเอง เพลิงพิโรธได้เผาผลาญบ้านทั้งหลังมอดไหม้วอดวายลงภายในเวลาเพียงสามชั่วโมงเสร็จ และกว่าที่เจ้าของบ้านคือลุงสมจะได้ทราบข่าวร้าย ถูกตามตัวกลับมาดูที่อยู่อาศัยของตัวเอง บ้านทั้งหลังและข้าวของเครื่องใช้ทุกชิ้นที่แกเพียรสร้างและสะสมมาตลอดชีวิตก็พินาศย่อยยับกลายเป็นเถ้าถ่านไปกับกองเพลิงจนหมดสิ้น ความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ทำให้ลุงสมเสียขวัญกำลังใจ โศกเศร้าอย่างหนักถึงกับเป็นลมสลบลงคาที่ ทันทีที่แกได้มารู้เห็นเหตุร้ายด้วยตาตัวเอง จนเพื่อนบ้านต้องรีบหามส่งโรงพยาบาลโดยด่วน ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อว่าอาถรรพ์น้ำนรกสิ่งเสพติดที่คอยบงการและบัญชาชีวิตลุงสมให้เป็นไปนั้น จะโหดร้ายทารุณถึงเพียงนี้ ภายหลังผู้นำชุมชนและเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเข้าตรวจสอบค้นหาสาเหตุของเพลิงไหม้ ก็พบว่าต้นเหตุมันเกิดจากความสะเพร่าของเจ้าของบ้านคือลุงสมเอง แล้วมันก็ยังโยงใยเกี่ยวพันถึงเรื่องสุรายาเมาของตาเฒ่าอ่าอีกตามเคย ซึ่งรายละเอียดโดยสังเขปเกี่ยวกับที่มาของต้นเพลิงอัคคีภัยที่เผาทำลายทรัพย์สินบ้านเรือนลุงสมมีอยู่ว่า เช้าวันเกิดเหตุ ก่อนที่ลุงสมจะขับสามล้อเครื่องออกจากบ้านเพื่อไปเข้าวินรับคนโดยสารที่ตลาดในตัวอำเภอ เช้านั้นลุงสมได้เปิดใช้งานเตาเตาปิ้งย่างไฟฟ้า เพื่อจะย่างเนื้อวัว เป็นกับแกล้มสุรา ที่แกมักจะทำใส่ถุงไปร่วมวงกินกับเพื่อนคนขับสามล้อด้วยกันเสมอ โดยปกติแล้วทุกครั้งที่ลุงสมเปิดใช้เตาปิ้งย่างไฟฟ้า พอใช้งานเสร็จแกก็จะรีบปิดเครื่องและถอดปลั๊กออกทันที หากแต่ว่าในเช้าวันนั้นวันแห่งวิบากกรรมและเคราะห์ร้าย ลุงสมแกรีบร้อนเกินไปใช้งานเตาไฟฟ้าย่างเนื้อเสร็จแล้วเผอิญลืมปิดแล้วก็ถอดปลั๊กเครื่อง พอเตรียมตัวเสร็จแกก็บึ่งสามล้อเข้าอำเภอทันที เตาปิ้งย่างไฟฟ้าก็เลยถูกปล่อยทิ้งไว้ให้ทำงานอยู่อย่างนั้นนานเป็นชั่วโมงชั่วโมงก็เลยช็อต แล้วกลายเป็นต้นเพลิงที่เผาผลาญทุกสิ่งทุกอย่างภายในบ้านที่เป็นเชื้อไฟ เมื่อไม่มีบ้านจะอยู่ เขตอภัยทานพุทธาวาสหรือว่าวัด จึงกลายเป็นที่พักพิงทั้งร่างกายและจิตใจของลุงสมเท่าโชคร้าย แกได้เข้ากราบขอความเมตตาอนุเคราะห์จากหลวงพ่อแล้วก็ขออนุญาตผู้นำชุมชน ขอฝากชีวิต เข้าอาศัยในอารามสงฆ์ไปจนกว่าจะหาเงินทุนมาสร้างบ้านหลังใหม่ได้แล้วเสร็จ ซึ่งพระคุณเจ้าและชาวบ้านทุกคนทุกฝ่ายต่างก็เห็นใจแก ก็นึกว่าจะเป็นเรื่องดีที่ตาสมขี้เมาจะได้อยู่ใกล้พระใกล้เจ้า ซึ่งอาจบางทีแกจะสามารถเลิกนิสัยขี้เมาที่เป็นอยู่แล้วก็กลับตัวกลับใจกลายเป็นคนรักษาศีลปฏิบัติธรรม ใช้ชีวิตช่วงบั้นปลายอย่างสุขสงบใต้ร่มเงาอันร่มเย็นของพระศาสนาก็ได้ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาลุงสมก็เปลี่ยนฐานะเป็นลูกศิษย์วัดผู้สูงวัยไปโดยปริยาย แล้วก็ได้พักอาศัยอยู่ที่กุฏิท้ายวัดกับสัปเหร่อ แต่ว่าช่วงนี้เองที่สุขภาพร่างกายแกแย่ลงอย่างมาก ป่วยสามวันดีสี่วันไข้และเริ่มมีอาการทางประสาทร่วมด้วยในบางเวลา อันเป็นผลมาจากโรคพิษสุราเรื้อรัง และมรสุมชีวิตที่โถมกระหน่ำพ่อเฒ่าไม่หยุดหย่อน ระลอกแล้วระลอกเล่า ลุงสมอยู่วัดได้สามเดือนเศษ ที่สุดแกก็ตัดสินใจประกาศขายที่ดิน บ้านไฟไหม้อันเป็นมรดกตกทอดจากพ่อแม่ที่แกเหลืออยู่ แล้วต่อจากนั้นเจ้าของฉายามนุษย์สุราหมายเลขหนึ่งกับสามล้อเครื่อง สมบัติชิ้นสุดท้ายของชีวิตก็หลบลี้หนีหายไปจากชุมชนแล้วก็ไม่ย้อนกลับมาอีกเลยจนกระทั่งทุกวันนี้ ท่านผู้ฟังที่เคารพเรื่องราวของกรรมของลุงสมผู้ติดน้ำนรกจนไม่สามารถจะตัดขาดจากมันได้ ซ้ำร้ายยังมืดบอดหลงผิดคิดว่าสุราคือสิ่งมีพระคุณ ที่สามารถบันดาลโชควาสนาให้ชีวิตได้ดีมีสุข แต่แล้วสุดท้าย เมื่อวิบากกรรมของการละเมิดศีลข้อห้าเป็นอาจินกรรมส่งผล ทรัพย์สมบัติทุกชิ้นสิ่งดีงามและความประทับใจในชีวิตทุกอย่างก็มีอันพังพินาศวอดวายสลายลงกับตา เพราะอาถรรพ์น้ำเมาน้ำแห่งนรกนั่นเอง แล้วทีนี้ท่านยังจะคิดว่าศีลข้อห้าของพระพุทธเจ้า เป็นเรื่องเก่าแก่ล้าสมัย เป็นคำสอนที่ไม่ควรปฏิบัติตามอยู่หรือครับ ผู้ใหญ่จวงนี่แกเคยเป็นผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่สองตำบลวัดโบสถ์มาก่อน แต่ว่าได้ลาออกจากหน้าที่หลายปีแล้วถึงอย่างนั้นคนที่รู้จักก็ยังเรียกแกว่าผู้ใหญ่จวงติดปากตลอดมา เรื่องที่ผู้ใหญ่จวงลาออกจากผู้ใหญ่บ้านคนก็พูดกันว่าเพราะว่านายอำเภอแนะให้ลาออก ไม่ใช่ผู้ใหญ่จวงคิดจะลาออกเองด้วยความสมัครใจก็เลยน่าสงสัยว่าเหตุไฉนนายอำเภอถึงได้แนะนำผู้ใหญ่จวงอย่างนั้นด้วย ความจริงฐานะของผู้ใหญ่จวงก็อยู่ในขั้นดีคนหนึ่งในตำบลวัดโบสถ์เลยทีเดียว เพราะว่ามีที่ทางโดยเฉพาะมีนานับเป็นร้อยร้อยไร่ ซึ่งเป็นมรดกตกทอดมาจากพ่อแม่ ซ้ำแม่ริ้วภรรยาผู้ใหญ่จวงก็ไม่ใช่คนยากคนจนที่แท้ก็เป็นลูกของผู้มีอันจะกินคนหนึ่งในถิ่นนั้น ซึ่งมีมรดกจำนวนไม่น้อยเช่นเดียวกัน และตัวผู้ใหญ่จวงเองก็ยังไม่แก่ไม่เฒ่าอะไรนักอายุเพียงแค่สี่สิบปีเศษๆแล้วก็มีลูกถึงสี่คนแล้ว ก็ทำไมคนที่มีฐานะและอยู่ในวัยที่กำลังแข็งแรงอย่างผู้ใหญ่จวง ทางการจึงไม่ประสงค์จะให้เป็นผู้ใหญ่ดังเดิมจนนายอำเภอต้องแนะนำให้ผู้ใหญ่จวงลาออกจากหน้าที่ซึ่งเคยเป็นมาก่อน ทั้งนี้ก็เพราะผู้ใหญ่จวงเป็นคนชอบเสพสุรา แล้วก็เมื่อเมาแล้ว ก็มีนิสัยดุดันลืมตัวถึงกับอาละวาดทำร้ายประชาชนอยู่เนืองๆอย่าว่าแต่คนอื่นเลยแม้กระทั่งลูกเมียของผู้ใหญ่จวงเองก็ยังไม่วายต้องร้อนหูต้องเจ็บตัวในยามที่ผู้ใหญ่จวงมึนเมา จนกระทั่งทุกคนตลอดจนลูกเมียของผู้ใหญ่จวงก็รู้สึกเอือมระอาแล้วก็รังเกียจผู้ใหญ่จวงไปตามๆกัน ผู้ใหญ่จวงเคยมึนเมาแล้วเสียหน้าที่หลายครั้ง นายอำเภอและผู้หลักผู้ใหญ่ก็พยายามตักเตือน สั่งสอนผู้ใหญ่จวงบ่อยๆ แต่เมื่อไม่เมาผู้ใหญ่จวงก็มีความรู้สึกผิดชอบและให้คำรับรองว่าจะกลับตัว กลับความประพฤติ ครั้นถึงเวลาดื่มสุราผู้ใหญ่จวงซึ่งถูกฤทธิ์เหล้าครอบงำจนหมดสติ ก็จะเกิดอาการลืมตัวแล้วก็ปล่อยตนเหมือนเก่าทุกที ก็เลยเอะอะแล้วก็มีเรื่องวิวาทกับชาวบ้านเขาร่ำไป บางครั้งเมาจัดผู้ใหญ่จวงถึงกับกล้าด่าแม้กระทั่งพระในวัดต่างๆนานา จนประชาชนในละแวกนั้นเกลียดชังแล้วก็สิ้นความนับถือผู้ใหญ่จวง และทำเรื่องราวฟ้องร้องกล่าวโทษผู้ใหญ่จวงเสมอ เหตุนี้นายอำเภอจึงต้องแนะนำให้ผู้ใหญ่จวงลาออกจากหน้าที่ผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งเคยเป็นในเวลาต่อมาซึ่งผู้ใหญ่จวงก็จำใจต้องลาออกเพราะไม่กล้าดื้อดึงต่อนายอำเภอได้ ปกติเมื่อไม่เมาผู้ใหญ่จวงก็เป็นคนรักลูกรักเมียแล้วก็มีความโอบอ้อมอารีกับเพื่อนบ้านทั่วไปอย่างดีคนหนึ่งทีเดียว แต่วันหนึ่งวันหนึ่งผู้ใหญ่จวงจะมีนิสัยดีเพียงไม่กี่ชั่วโมงเพราะเวลาที่ไม่เมานะมีน้อยกว่าเวลาที่เมามั่วเสพสุรา ก็แน่ละผู้ที่ต้องทุกข์มากแล้วก็คับแค้นใจมากก็คือแม่ริ้วภรรยาของผู้ใหญ่จวงนั่นเองเพราะแม่ริ้วรู้ดีว่าสามีเป็นคนขี้เมา แล้วก็ไม่มีหวังจะเลิกสุราได้ ถ้าไม่มีลูกเต้าด้วยกันก็ไม่เป็นไรแต่นี่ต้องมีลูกกับผู้ใหญ่จวงมาแล้วตั้งสี่คน แล้วก็ลูกๆก็กำลังเติบโตขึ้นทุกวันทุกวัน โดยพ่อของลูกซึ่งเป็นหัวหน้าครอบครัว ไม่ทำตัวให้ทุกคนไว้วางใจแล้วก็เป็นที่พึ่งของลูกและเมียได้เลย แม่ริ้วจึงต้องทุกข์ระทมเพราะว่าห่วงอนาคตและลูก ซ้ำต้องประสบกับความร้ายกาจของผู้ใหญ่จวงในยามที่มึนเมาอีกเป็นประจำฉะนั้นแม่ริ้วก็เลยไม่เคยมีความสุขที่แท้จริงเหมือนกับผู้หญิงอื่นๆเขา แล้วก็รู้ตัวล่วงหน้า โดยมักจะพูดกับคนที่ชอบพอกันนับถือกันเนืองๆว่า ตัวคงจะอายุสั้นและต้องตายจากผู้ใหญ่จวงไปก่อนแน่ๆซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นก็สงสารแต่ลูกๆที่ไม่มีแม่คอยปกปักจะต้องเผชิญทุกข์ตามลำพังต่อไป เพราะว่ามีพ่อก็เหมือนกับไม่มีโดยพ่อไม่เคยเอาใจใส่และไม่มีความห่วงใยต่อลูกของตัวเลย เรื่องที่แม่ริ้วพูดไว้กลายเป็นความจริงจนได้ โดยเมื่อต้นปีนี้เอง แม่ริ้วก็ล้มเจ็บลงและผู้ใหญ่จวงก็ไม่ได้สนใจที่จะรักษาพยาบาลอะไรมากนัก กลับพูดบอกว่าเจ็บเองก็หายเองได้ โรคของแม่ริ้วก็เลยประดังมีกำลังกล้าทั้งโรคกายและโรคใจ ฉะนั้นเพียงสิบวันเศษๆที่แม่ริ้วล้มเจ็บแม่ริ้วก็สิ้นใจทั้งๆที่ห่วงลูกโดยตายอย่างชนิดตาค้างลืมโพลงหลับไม่ลง พอรู้ว่าแม่ริ้วตาย ผู้ใหญ่จวงก็ต้องกระทบกระเทือนใจอย่างหนักและคล้ายจะสำนึกตัวได้ในตอนนี้เอง ก็เพราะภาพของลูกๆทั้งสี่คนซึ่งกอดศพแม่ร้องไห้คร่ำครวญด้วยความรักอะไรอย่างสุดซึ้งนั้น ก็ทำให้ผู้ใหญ่จวงเกิดความเวทนาสงสารลูกๆอย่างจับใจ และเมื่อปลอบลูกว่าเออลูกเอ้ย แม่เองก็ตายไปแล้วแต่ว่าพ่อเนี่ยยังอยู่กับลูกนะพ่อจะเลี้ยงลูกเองให้รอดทุกคน ลูกชายคนโตกลับมองหน้าผู้ใหญ่จวงผู้เป็นพ่อ ด้วยดวงตาซึ่งเปียกชุ่มด้วยน้ำตา แล้วก็กล้าพูดกับพ่ออย่างไม่เกรงกลัว พ่อเหรอจะเลี้ยงพวกผม เป็นไปไม่ได้หรอก เพราะพ่อน่ะรักเหล้ามากกว่ารักแม่หรือว่ารักลูก ให้พวกผมไปอยู่กับคนอื่นยังดีกว่าต้องอยู่กับพ่อขี้เมาแล้วก็กอดขวดเหล้าทั้งวัน เมาขึ้นมาก็อาละวาดเอากับลูกๆผมกับน้องๆจะทนอยู่กับพ่อได้ยังไง แม่ทั้งคนที่ต้องตายไปไม่ใช่เพราะเรื่องพ่อเหรอ แล้วพ่อจะพูดให้พวกผมเชื่อได้ยังไงว่าพ่อจะเลี้ยงผมแล้วก็น้องๆแทนแม่ คำพูดของลูกชายทำให้ผู้ใหญ่จวงน้ำตาไหล มันจริงทุกอย่างที่ลูกพูดออกมา ช่วยชีวิตของลูกทุกคนลูกไม่ได้รับความอบอุ่นใจแล้วก็บังเกิดความไว้วางใจมั่นใจในตัวพ่อเลยอ่า ผู้ใหญ่จวงก็พูดกับลูกต่อไป ลูกเอ้ยพ่อให้สัญญานะ แล้วก็ขอรับรองต่อหน้าศพของแม่เจ้าว่า ตั้งแต่นี้ต่อไปพ่อจะเลิกกินเหล้าเด็ดขาดแม้ว่าจะต้องตายเพราะอดเหล้าก็ยอมเพราะพ่อตั้งใจจะทำให้เป็นพ่อที่ดีของลูกๆเหมือนกับพ่อคนอื่นๆเขา ลูกทุกคนจะได้มีความมั่นใจในตัวพ่อแล้วก็หวังพึ่งพ่อได้อย่างภาคภูมิใจทั่วกัน ลูกทั้งสี่คนต่างก็มองหน้าพ่อคล้ายๆยังไม่แน่ใจนัก แต่เพียงคำพูดของพ่อเท่านั้นก็ยังทำให้พวกเด็กๆเริ่มเข้าใจพ่อแล้วก็รู้สึกชื่นชมต่อพ่อของตัวโดยไม่เคยมีความรู้สึกแบบนี้มาก่อนเลย งานศพของแม่ริ้วผ่านพ้นไปแล้วโดยผู้ใหญ่จวงและลูกๆได้จัดการอย่างเต็มที่สมฐานะ ทุกคนในตำบลวัดโบสถ์ต่างก็พยากรณ์ล่วงหน้าไว้ว่า ไม่ช้าหรอก ผู้ใหญ่จวงมันก็หันเข้าหานิสัยเดิมอีก ที่ปกติอยู่ได้ถึงเผาเมียก็คงจะกลัวชาวบ้านเขาจะนินทากัน พอเผาเมียเสร็จสันดานเก่ามันก็ต้องโผล่เข้ามาอีก วิสัยหมูเนี่ยมันอดของโสโครกที่เคยชอบไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้ มิใหญ่ที่ชาวบ้านจะพูดจะพยากรณ์กันอย่างไร แต่วันเวลาที่ผ่านไปผู้ใหญ่จวงก็ยังเป็นคนดีได้ตลอดมา จนมีผู้ประหลาดใจกันมากมีหนำซ้ำวันพระหรือว่าเทศกาลทำบุญทำทาน ผู้ใหญ่จวงก็จะพาลูกๆไปทำบุญที่วัดโบสถ์พร้อมกับคนอื่นๆเป็นประจำโดยไม่มีทีท่าว่าจะประพฤติตนเป็นคนขี้เมาเหมือนก่อนๆเลย จนถึงสงกรานต์มีการทำบุญเลี้ยงพระที่วัดติดต่อกันสามวัน วันสุดท้ายเมื่อเลี้ยงพระเสร็จแล้วผู้ที่มาทำบุญก็ยังคงนั่งสนทนากันอยู่บนศาลาการประเรียนอีกหลายคน ซึ่งมีผู้ใหญ่จวงร่วมวงอยู่ด้วย กำนันบุญซึ่งสงสัยแล้วก็อยากจะถามผู้ใหญ่จวงมานานแล้วได้โอกาสก็เลยถาม เออผู้ใหญ่จวง เออวันนี้ก็วันดีนะ เรามาทำบุญสงกรานต์กันนะนะฉันมีเรื่องอยากจะถามอะไรผู้ใหญ่เป็นการส่วนตัวมานานแล้วจะเป็นการร่วงเกินหรือว่าระราบระร่วงต่อผู้ใหญ่หรือเปล่าไม่ทราบ ถ้าไม่ถือสาอะไรเนี่ยฉันอยากจะถามตรงๆเลยนะ ว่าทำไมในระยะนี้ผู้ใหญ่ถึงได้กลับความประพฤติได้ โดยเลิกกินเหล้ายาที่เคยชอบแล้วก็เข้าวัดทำบุญทำทานเป็นประจำทั้งๆที่ก่อนๆไม่เคยประพฤติอย่างนี้มาเลย ไม่เป็นไรหรอกพี่กำนัน ฉันเองก็คิดไว้ล่วงหน้าแล้วว่าสักวันหนึ่งคงจะมีคนถามฉันแบบนี้แน่นอน เดี๋ยวฉันจะบอกให้ฟัง คือในตัวคนเราเนี่ยฉันอยากจะพูดว่ามันแบ่งออกเป็นสองภาค ภาคหนึ่งนี่ใฝ่ฝันจะทำความดี แต่อีกภาคหนึ่งมันพอใจแล้วก็คอยดิ้นรนจะทำความชั่ว ที่ฉันว่าอย่างนี้ก็เพราะขณะที่ฉันทำความดีฉันก็เกิดความสบายใจแล้วก็คล้ายจะยิ้มเยาะความชั่วทั้งหลายว่า เจ้าจะหมุนปั่นให้ฉันคล้อยตามเจ้าไปนะไม่ได้ แต่เมื่อฉันทำความชั่วไม่ใช่ฉันจะไม่รู้ว่าชั่วนะฉันก็ทำลงไปทั้งทั้งที่รู้นั่นแหละ แต่เหมือนกับฉันหมดเรี่ยวแรงหรือว่าไม่มีกำลังพอจะฝืนใจตัวเองให้เลิกทำ เพราะรู้สึกว่ามันทำชั่วนี่มันทำง่ายเหลือเกิน โดยทำตามใจชอบแต่ไม่ต้องฝืน แล้วก็ ไม่ต้องห้ามใจตัวเองแบบพายเรือตามน้ำไม่ออกแรงมากนัก เพราะฉะนั้นฉันก็เลยปล่อยตัวไปตามความชั่วซะนาน ทั้งๆที่ฉันก็รู้ว่าไม่ดีแต่ใจมันชอบ คราวนี้เมื่อแม่เด็กๆเขาตายฉันต้องเสียใจมากแล้วก็เห็นโทษของความชั่วได้ถนัด ไม่ใช่เพราะฉันถลำตัวระเริงต่อความชั่วหรอกเหรอฉันถึงต้องเสียเมียที่ไว้วางใจซึ่งเคยอยู่ด้วยกันมานานแล้วก็เสียแม่ของลูกๆไป ฉันก็เลยตั้งใจแน่วแน่ว่าฉันจะไม่ยอมให้เจ้าความชั่วนี่มันมาฉุดลากให้ต้องยอมอยู่ในอำนาจของมันอีก เพราะถ้าฉันยอมมันลูกๆฉันก็จะต้องเดือดร้อน และภาพที่เมียฉันนอนตายนอนลืมตาโพลงเพราะห่วงลูกอยู่นั้นยังติดตาฉันเหลือเกิน ฉันจึงพยายามกลับตัวโดยเลิกประพฤติตัวอย่างเก่าเพื่อลูกๆฉันจะได้อบอุ่นใจแล้วก็ได้พึ่งฉันสมกับที่เป็นลูกฉันซึ่งขณะนี้เหลือแต่พ่อโดยไม่มีแม่แล้ว การที่ฉันเลิกเหล้าไม่ใช่ว่าเจ้าตัวมารร้ายซึ่งอยู่ในตัวฉันมันจะยอมให้ฉันทิ้งมันง่ายๆนะ มันรบกวนมันกลั่นแกล้งฉันต่างๆนานาทุกวัน แต่ว่าฉันรู้ตัวไว้ก่อนแล้วก็เลยไม่ยอมแพ้มันโดยต้องต่อสู้กับมันจริงๆจังๆหลายวัน ในที่สุดเมื่อฉันไม่แพ้มันมันก็ต้องแพ้ฉันไปเอง เดี๋ยวนี้ฉันสบายแล้วไม่ต้องมึนเมาไม่ต้องลืมตัวเพราะเสพสุรายาเมาเหมือนอย่างเก่า แต่กว่าฉันจะเอาชนะตัวเองได้ฉันก็ต้องสูญเสียเมียรักของฉันไปโดยเขาตายอย่างไม่ยอมเชื่อว่าผัวเขาคือฉันเนี่ยจะกลับตัวเป็นคนดีได้ ลูกก็เป็นเรื่องสำคัญอีกข้อหนึ่งซึ่งทำให้ฉันเปลี่ยนใจได้ ฉันยังโชคดีมีลูกไว้หน่วงใจไม่ให้ถลำลึกดิ่งลงสู่ห้วงหายนะนี่แหละพี่กำนันเท่าที่พี่กำนันถามฉันมาฉันก็ตอบตรงๆตามจริง แล้วก็อยากจะขอพูดอย่างลูกผู้ชายว่า อะไรทุกอย่างที่ติดได้มันก็เลิกได้ ข้อสำคัญมีว่าเราจะพยายามเลิกจริงหรือเปล่าเท่านั้นเอง กำนันบุญและทุกคนซึ่งนั่งฟังต่างก็พลอยชื่นชมและพลอยยินดีด้วยกับผู้ใหญ่จวง ซึ่งเกิดความรู้สึกตัวแล้วก็กลับความประพฤติเป็นไปในทางที่ชอบเพื่ออนาคตและความอบอุ่นของลูกๆของตัวต่อไปครับ